สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วู้ฮู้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  ซึ่งวันนี้นะพี่ยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้พี่จะมาเล่น Roblox map จะมีชื่อว่า The Obby หลบหนีออกจากโรงเรียนสุดหลอนจอมโหดร้ายของคารีเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ที่ถือกรรไกรจะมาตัดผมเพื่อนในหัวล้าน และก็ชอบแกล้งเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปฏิกิริยาเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคนไปเริ่มเล่นกัน ส่วนใครกดเข้ามาดูช่องของพี่แล้ว อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะ และถ้าอยากเห็นคลิปสนุกใหม่ๆก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย คอมเมนต์กันเยอะแล้วก็กดติดตามช่องของพี่จะได้เห็นคลิปสนุกพี่ทุกวันนะคะ ไปเริ่มเล่นกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านแรกแล้วนะคะทุกคน สวัสดีหัวหน้านักเรียน ไปเรียนคณิตศาสตร์ อะไรที่ไหน นี่เธอ ทำไมเธอหน้าโกรธชาขนาดนี้ฉันจะตัดผมแกให้หัวล้านยังไงล่ะ ฉันไม่มีทางให้แกหลบหนีออกมาจากที่โรงเรียนแห่งนี้เด็ดขาด วายไม่เอาแล้ว มันพูดขนาดนี้แปลว่าจะขู่ฉันแล้ว ฉันรีบไปดีกว่า เธอเธอเธอมาหาฉัน อย่าไปคุยกับคารี่ คารี่คือคนที่ชอบแกล้งฉัน จริงเหรอ วู้ งั้นเราออกจากห้องนี้กันนะ อุ้ย ตกใจ ดูเหมือนคารี่จะไปแล้ว เร็วเข้าทางนี้ เอาตาย ฮึบ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นดินสอนะคะทุกคน มีดินส่งดินสอ ดินสอ ดินสอธรรมดาพูดผิด ระวังอย่ากระโดดบนสีกระจัดกระจาย อ๋อไม่เป็นสีน้ำนะคะทุกคน มีเหลือง ชมพู เขียว แล้วก็น้ำเงินนะคะ หก เรียรายกระจัดกระจายไปหมดเลย เราต้องระวังนะคะในการกระโดด ฮึบ โอ้โห ห้องน่ากลัวสุดๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย อย่าทำให้ตกใจดิ ฉันกลัวนะ ตกใจหมดเลย โอ้ ได้ใส่ คำถามบนกรรไกร ใส่คาถานะคะ โอ้โห กรรไกรมันจะตัดเราให้หัวล้านเลย เราต้องรีบหลบหนีออกจากที่นี่ แล้วแจ้งผอ.ให้ทราบนะว่านักเรียนคนนี้เป็นยังไง เอือ ระวังกรรไกรนะคะ กรรไกรมันเสียบเราตายเลยนะเมื่อกี้ อย่าพึ่งนะคะ เข้าไปในวิทย์ อันไหนไม่ได้ใส่ แรดรี่ เขียว เขียวไม่ใช่นะคะ น่าจะชมพู อ่า อีกอันหนึ่งจะเป็นกรรไกรสีอะไรเอ่ย กรรไกรมีสามสีอะ มีน้ำเงินเขียวชมพู อันนี้ไม่น่าใช่นะคะ เหยียบผิด แล้วลองเดินอันนี้ดูนะ เผื่อจะเป็นสีน้ำเงิน อ่า ใช่จริงๆด้วย กระโดดบน บาสเกตบอลเพื่อข้าม โอ้โห ทุกคน เห็นข้างล่างไหม นี่มันเป็นสนามบาสนะคะทุกคน แต่สนามบาสท่วมไปด้วยน้ำแล้วนะคะ โรงเรียนนี่มันนรกชัดๆ ฉันตั้งใจจะมาเรียนหนังสือเฉยๆ ไม่ได้มาที่ที่นรกโหดขนาดนี้ ฉันว่าเราต้องรีบหาทางหลบหนีออกจากที่นี่กันแล้วล่ะทุกคน โอ้โห ไอตัวบาสเกตบอลก็จมลงไปหมดแล้ว โห ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นทิชชู่แล้วก็ชักโครกนะคะ หลุดออกมาจากห้องน้ำชาย ตายแกะ โคตรน่ากลัว รีบหาทางหลบหนีกันดีกว่าทุกคน ฮึบ อันนี้ห้องน้ำหญิงนะคะ ทิชชู่ชักโครกล้นเต็มไปหมด รีบหาทางหลบหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้กันดีกว่า ก่อนที่น้ำมันจะล้นนะคะทุกคน อะไรอะ คารี่อยู่ในห้องสมุดใช้คาถาเพื่อไม่ให้คุณ หาประตูไม่ได้ เมื่อให้คุณหาประตูไม่ได้ โอ้แย่แล้ว เราต้องไป ทางหลังโค้งตรงนี้ดีกว่านะ มันต้องมีทางออกนะคะ รีบหาทางหนีกันก็พอ ห้องสมุดนี่มันนรก ฉันจะมาโรงเรียนหนังสือดีๆ นี่มันนรกชัดๆ หลีกเลี่ยง การสัมผัส กับหนังสือที่ถูก ครอบงำ โอ้ my god โอ้โห ทุกคนดูเหมือนห้องสมุดห้องนี้นะคะ สิ่งของมันจะลอยหมดเลย เราต้องระวังอย่าให้โดนนะคะ ดูเหมือนคารี่กำลังเรียกปีศาจ สวยแล้ว งั้นเราก็ต้องหนีไปทางข้างหลังแล้วทุกคน โอ้โห อย่าแตะสาย ห้องนี้มันเหมือนสายเลเซอร์เลย ดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นห้องคอมนะคะ ห้องเรียนไว้ไว้เรียนคอมพิวเตอร์ สายนี่มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว แล้วก็เหลืองนะคะ มันกระโดดลำบากจริงๆด่านนี้ โอ้ย ฮึบ โอ้โห ไฟกระพริบเป็นโรงเรียนที่หลอนที่สุดเลย โห ดูเหมือนตรงนี้จะเจอห้องสารเคมีนะคะทุกคน เต็มไปด้วยดินสอไม้บรรทัดยางลบ โอ้โห สารเคมีฉันได้กลิ่นแล้วฉันอยากจะอ้วก ถ้าตกลงไปคือติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้แงะเลย เข้าไปในท่อ โอเค อู้เอาอีกแล้ว กรรไกรตัดไม้ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ต้องสู้นะคะ แมปอันนี้ หลีกเลี่ยงการจับควันของแก๊ส โอ้โห ฉันแค่ได้กลิ่นสารเคมีฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว ยังต้องไม่ให้โดนควันอีก เพราะว่าฉันก็กลัวว่าฉันจะติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้สักอีก ตาย ระวังนะคะ เราต้องเดินอย่างระมัดระวัง โอ้โห เราต้องรีบหาทางออกนะ เพราะว่าก่อนที่สารเคมีมันจะล้นขึ้นมาแล้วเราจะจมกองตาย ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ อุ๊ย เสียงใครต่อยกันน่ะ เสียงอะไรทุกคนได้ยินไหม ตายอีกแล้วอ่ะ เสียงเหมือนใครต่อยกันน่ะ เดินอย่างระมัดระวังนะคะ โอเค เกือบแล้ว รอให้มันหายไปก่อนนะคะ ค่อยเดิน เกือบออกจากชั้นใต้ดินได้แล้ว จริงเหรอ โอ้โห เราต้องข้ามไต่ท่อ อย่าตกข้างล่างนะคะ ถ้าตกข้างล่างก็จะติดเชื้อกลายเป็นสารเคมีกลายเป็นซอมบี้ตาย นั่นไง เรียบร้อยติดเชื้อแล้ว เอือก ระวังข้ามใหม่นะคะ เราต้องข้ามขึ้นตรงท่อนะคะทุกคน ด่านนี้พี่ว่าข้ามลำบากหน่อยเพราะปุ่มมัน โอเค ได้ยินเสียงเคาะไหม หาทางของคุณถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาวงกตแห่งช่องระบายอากาศ โอเค นายสัญญากับฉันแล้วนะ ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ เสียงต่อยดังมาก ตรงนี้เป็นเขาวงกตดูเหมือนเขาจะให้เราหาทางออกนะคะ เพราะว่าเขาวงกตมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ ยังไงเราก็ต้องพยายามหาทางออกเพื่อที่จะหลบหนีออกจากที่นี้ให้ได้นะคะทุกคน สนุกนะแต่ก็น่ากลัว ลองเดินทางนี้ดูนะคะ โอ้ ตรงนี้ทางตัน โห เราจะหาทางออกจากตรงไหนไป ใช่ทางนี้หรือเปล่า ลองเดินไปดู ไม่ใช่นะคะ นั่นมันทางบันไดขึ้น มันต้องเป็นตรงท่อนะคะ มันต้องขึ้นเป็นท่อ โอ้โห แล้วทางแบบ อือหือ เราจะได้เจอทางออกไหม ฉันไม่อยากติดอยู่ที่นี่ เจ้าเอเลี่ยนทำไงดีอะ นายช่วยบอกทางฉันหน่อย ฉันก็อยากบอกนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ลิมิตทางเหมือนกัน ยากแล้วทุกคน โห เสียง จะเจอไหมเนี่ย งั้นลองทางนี้ดู ทางนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ วนกี่รอบแล้ว เมื่อไหร่จะเจอ ฉันจะกลับบ้าน อ๋อ วน อ๋อ เจอแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปที่ประตู สู่ทางจอดรถจริงนะ ไปดูย้อนหลังกันได้นะ ก่อนหน้านี้พี่ตกใจมาก โอ้ มาแล้วนะคะ เราออกนอกมา เราก็จะมีที่ อ้าว โอ้ ตายตลอดเลยทุกด่าน ลานจอดรถตรงนี้เราต้องระวังนะคะ ระวังไอ้ตัวดำๆ เป็นหมึกดำๆ ต่อไปก็ระวังรถชน อึ๊บ ได้แล้ว โอ้โห ดูเหมือนว่าจะมีคนฆ่าแล้วอะ ไม่งั้นเราก็ข้ามไปไม่ได้นะคะ ฆ่าก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ แกต้องตายด้วยนะฝีมือของฉัน แกจะมากระโดดเชือกนอกโรงเรียนแบบนี้ไม่ได้นะ ฮึบ นี่คือเสียงสู้ เรียบร้อย ตายไปแล้วหนึ่ง พี่อยากจะฆ่ามากเลย ฮึบ เห็นป่ะ พออันสุดท้ายปุ๊บเราก็จะตายอย่างนี้ทุกที เราต้องฆ่านะ ไม่ฆ่ากระโดดไม่ได้นะคะ เออ เราต้องฆ่าอีกคนนึงให้ตาย ไม่งั้นเรากระโดดไปไม่ได้ เอือ มีการต่อสู้กันแล้วก็ตาย ฮึบ โอ้โห ตายอีกแล้ว มันก็กระโดดได้ดิ แล้วทำไมต้องตาย เนี่ย ขนาดข้ามสูงๆทุกคนยังตายเลย มันยังไม่ให้ไป ข้ามไม่ได้จริงๆแฮะ ขนาดฆ่าคนตายแล้วนะ โอ้โห แม้แต่โกงก็ยังโกงไม่ได้ ฆ่าไม่ได้แล้วอะ งั้นเราก็ต้องลุ้นในการกระโดดข้ามทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะว่าพี่ทำได้ พี่ทำได้ เห็นไหม ตายอีกแล้วอะ มันจะข้ามไม่ได้เลยหรือไง เนี่ย กระโดดดีๆแล้วก็ยังตาย ก็ยังไม่ให้ไป ไม่ได้ เดี๋ยวออกจากเกมแล้ว <sighs> เราต้องฆ่าเขานะคะ ไม่แน่ ตายซะเถอะ เลิกเล่นเชือกไร้สาระขวางทางฉันได้แล้วฉันจะกลับบ้าน เรียบร้อย เลือดหมด อ่า โดดไม่ได้เลย เหมือนจะได้ไม่ต้องมาเล่นด่านนี้อีก มันต้องดูจังหวะ ไม่ดูจังหวะมันก็โดดไม่ได้เลยนะทุกคน ด่านนี้บอกเลยนะว่ายากมาก เนี่ย คุณโกหกอะไรอะฉันไม่ได้โกหกอะไรเลยนะ ฉันไม่โกหกอะไรคุณ เอาดาบหันเชือกไม่ได้เลย สนุกกับเกมไปด้วยนะ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะไปได้ ถ้ายังไม่ยอมให้ฉันไป ทำไงดีอะเจ้าเอเลี่ยน ฉันทำไม่ได้ เนี่ยมันกระโดดกี่ทีก็กระโดดไม่ยอมได้เลย ไม่งั้นฉันออกจากเกมแล้วไม่เอาละด่านนี้ละ สี่วิก็ตายแล้วมันอะไรเนี่ย เห็นไหมโดดนิดเดียวก็ยังไม่ได้เลย ต้องกระโดดอย่างระมัดระวัง อ่ะได้แล้วนะคะ โอ้โหกำลังโมโหอยู่เลย ดูเหมือนว่าด่านนี้จะเป็นกระป๋องสารเคมีเราต้องระวังอย่าให้เหยียบโดน นั่นไง ทุกๆรอบเลยขยันตาย มันน่ากลัวอยู่นะทุกคน แต่ว่าจะทำเท่าที่จะทำได้ระวังนะคะ วู้ฮู้เข้าอุโมงค์นี้กัน ปิ้ว ผ่านมาได้แล้วนะทุกคนกว่าจะได้ โอ้โห คือกำลังโมโหเกมอยู่พอดี นั่งชิงช้ากัน โหนี้หดเดียวแล้วบ๊ายบายแล้ว โอเคค่ะทุกคน เอาละเอาละเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ก็สามารถหลบหนีออกมาจากโรงเรียนจอมโหดของเจ้านักเรียนที่ชอบแกล้งเพื่อนคารี่ผู้จอมโหดร้ายคนนั้นได้แล้วนะคะ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้โอเคค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่ใจด้วยนะ แล้วถ้าใครชอบคลิปของพี่ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ของพี่ได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เจอเจอและรับชมคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้พี่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่วท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านกันนะเอเลี่ยน ฉันไม่มาโรงเรียนที่นี่อีกแล้ว ฉันจะย้ายโรงเรียนใหม่ โอเค ฉันคิดถึงพ่อแม่ฉันแล้วเหมือนกัน กลับบ้านกันเถอะแจน บาย